เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ ได้เอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆข้อลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆนะจ๊ะ แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายไปอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ท่านเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ คือนำใจมาหยุดนิ่งๆหลังจาก ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วนะ ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ พอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ เห็นดวงธรรมใส บริสุทธิ์ ลอยขึ้นมาตรงกลาง โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น แล้วแต่กำลังบารมี ที่ไม่เท่ากัน แล้วท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย ในกลางดวงธรรม ดวงแรกที่เกิดขึ้น ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าต้นทาง เป็นต้นทางหรือจุดเริ่มต้น ที่ จะเข้าสู่เส้นทาง ของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค ในเส้นทางที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้า โดยเข้ากลาง ดวงปฐมมรรคนั้น ไปสุดที่ อายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ท่านก็หยุดใจตรงนี้ แล้วก็เห็นตลอดเส้นทางสายกลางภายใน ตั้งแต่เห็นดวงปฐมมรรค ดวงศีล ซ้อนอยู่ในกลางปฐมมรรค สมาธิซ้อนอยู่ในกลางดวงศีล ปัญญาซ้อนอยู่ในกลาง ดวงสมาธิ ดวงวิมุตติซ้อนอยู่ในกลางดวงปัญญา ดวงวิมุตติญาณทัศนะซ้อนอยู่ในกลางดวงวิมุตติ ชุดหนึ่งหกดวง เชื่อมโยงใจให้เข้าไปถึงกายภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียด กายธรรมพระ สกทาคามีหยาบละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียด และก็กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียด ทั้งหมดมีสิบแปดกาย ซ้อนอยู่ภายในซึ่งกันและกัน เป็นแผนผังของชีวิตทุกคนในโลก ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหัตผล คือเป้าหมาย เพราะเป็นกายที่หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ที่พยายามมารบังคับบัญชา ให้เวียนว่ายแต่เกิด อยู่ในภพสาม ในกามภพในรูปภพในอรูปภพ ในอรูปพรหม ในรูปพรหม ในสวรรค์หกชั้น ในมนุษย์ ในอบาย แล้วก็ ไปโลกานูน นั่นก็จะตรึงติดอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างนี้แหละ แต่พอถึงกายธรรมอรหัตผลแล้วก็หลุดพ้นได้ มรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัว ของมนุษย์ทุกๆคน ดังนั้นจึงไม่พ้นสมัย แห่งการบรรลุมรรคผลนิพพาน ดังที่บางคนได้เคยกล่าวเอาไว้ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ท่านสรุปวิธีการที่ง่ายที่สุด ตรงรัด ประหยัดเวลา ในการหยุดเป็นตัวสำเร็จ คือนำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ อย่างเดียว โดยไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ ปล่อยวางทุกสิ่งและก็ทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง ใจหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางตรงนี้ ก็จะเข้าถึงได้แผนผังชีวิตได้ดังกล่าว บรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญก็คือเราจะต้องดึงใจ ที่กระเจิดกระเจิงออก จากตัวของเรา ไปติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ คือสิ่งที่เห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู ได้กลิ่นด้วยจมูก รู้รสด้วยลิ้น ถูกต้องสัมผัสด้วยกายนึกคิดด้วยใจ ในคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ให้ดึงกลับมา อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และดีงามที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เป็นตำแหน่งเดียว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย หยุดใจอยู่ตรงนี้ ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆแล้วก็จะเห็นไปตามลำดับเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ โดยกำหนดบริกรรมขึ้นมาสองอย่าง คือบริกรรมนิมิต กับบริกรรมภาวนา บริกรรมนิมิตก็คือต้อง มีเครื่องหมายที่หยุดใจหรือแลนด์มาร์คของใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ จะกำหนดเป็นดวงใสๆ จะเป็นองค์พระใสๆ หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้คนพระวิชาธรรมกายนี้ก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ เราคุ้นเคย หรือนึกได้ง่ายที่สุด เราจะเริ่มต้นจาก สิ่งที่ง่ายที่สุด คล่องที่สุด ชอบที่สุด พึงพอใจที่สุด เป็นบริกรรมนิมิต ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ สมมติว่าเรากำหนดดวงใส เป็นแลนด์มาร์คของใจ เป็นบริกรรมนิมิต แล้วก็นึกตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่างสบายสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่าให้เผลอเลยจ้ะ แล้วก็ต้องเบาๆ สบายสบาย ผ่อนคลาย แล้วก็ประกอบบริกรรมภาวนาประคองใจหยุดนิ่งว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างเบาๆ สบายๆสม่ำเสมอ ไม่ช้า ไม่เร็วนัก สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างสบายๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไปก่อนนะจ๊ะ อย่ากดลูกเดตาลงไปในท้อง ให้ลืมไปเลยว่าเรามีดวงตา ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่าให้คลาดจากใจ สัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งอยู่ในกลางบริกรรมนิมิต กลางดวงใส หรือองค์พระใสๆหรือพระเดชคุณหลวงปู่ใสๆ เมื่อเกิดความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่ต้องภาวนาต่อไป แต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศสดชื่น เย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าว เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ ประกอบความเพียรให้กันกล้า ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา เราก็จะได้ประคองประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ